ฮัลโหล 大家好 กลับมาพบกับ Floppy อีกแล้วนะครับ กับคนร่านไต้หวัน วันนี้นะครับจะมาปอกสับปะรดที่ได้มาจากไถหนานเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ให้ดูลูกนี้เลย จริงๆได้มาก็ประมาณสัปดาห์แล้วครับ ยังไม่ได้ปอก ถ้าได้ดูในคลิปที่แล้วก็จะเห็นว่ามันเขียวอยู่ แต่ตอนนี้เหลืองแล้ว เดี๋ยวจะมาปอกให้ดูว่าเหลืองขนาดนี้แล้วข้างในมันจะยังกินได้หรือเปล่า อร่อยหรือเปล่า ซึ่งสับปะรดลูกนี้นะครับ เพื่อนของคุณแคสเปอร์บอกว่าเขาเรียกว่าเป็นสับปะรดแตงโม เพราะว่ามันมีลักษณะรูปร่างที่ค่อนข้างใหญ่ คล้ายๆกับแตงโม เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะฉ่ำเหมือนแตงโมหรือเปล่า สำหรับใครที่กดเข้ามาดูช่องของ Floppy แล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe like share ให้กับ Floppy ด้วยนะครับ จะได้มีคอนเทนต์อื่นๆตามมาให้ดูกันเรื่อยๆ เอาจริงๆ Floppy ก็ไม่เคยผ่าสับปะรดมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้พวกตาอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับที่ไทยหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงก็คือมาลองดูไปพร้อมๆกันว่าจะไปรอดหรือเปล่านะครับ โอเค เริ่มกันเลย มีดอันเล็กมาก ไม่รู้ว่าจะผ่าเข้าหรือเปล่า ไม่รู้ด้วยว่าต้องหั่นยังไงก่อน อันนี้ก่อนเปล่าวะ มันจะกินได้ใช่ไหม พอมาไต้หวันก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย ไม่รู้ว่าเนื้อข้างในจะยังกินได้หรือเปล่า มันควรจะต้องบอกแบบทีละชิ้นหรือว่ายังไงดี ถ้าเป็นที่ไทยก็คือจะปอกเปลือกก่อนแล้วค่อยจัดการตามัน แต่ว่าพอลูกมันเป็นอย่างเงี้ยเลยไม่รู้จะต้องทำยังไง เอาเปลือกออกก่อนแล้วกัน อืม ตรงนี้มันช้ำหรือว่ามันทำไมอ่ะ จะกินได้ไหมนะ นี่ว่าน่าจะกินได้ <coughs> ไงต่อวะ ขอนั่งเลยดีกว่า รู้สึกเมื่อย เดี๋ยวเอาตาออกแล้วกันเนาะ อันนี้จำจากที่เคยเห็นเขาทำกัน ไม่รู้ว่าทำอย่างนี้ถูกเปล่า ใครชอบกินสับปะรดก็คอมเมนต์มาได้นะ นี่จริงๆชอบกินสับปะรดมาก แต่ว่าไม่เคยต้องหั่นเองเลย อีดอก โอ้ย หรือว่ามีดเราเล็กไปวะ <sighs> ฉันจะได้กินไหมเนี่ย โอ้ย เสียดาย ทำถูกไหมเนี่ย หรือจริงๆมันไม่ควรใช้มีดแบบนี้วะ แบบนี้ดูเขาจะทำได้ง่ายกว่า หรือว่าเราต้องเปิด Google ดูวิธีการหั่นสับปะรด เดี๋ยวหั่นครึ่งก่อนแล้วกัน หวาดเสียว งง ใครหั่นเป็นช่วยเราด้วยนะ ต้องเอาไปล้างแน่นอนจ้ะ ตาสับปะรดนี่ปกติมันกินได้หรือเปล่า ใครรู้ช่วยเม้นบอกด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้มันไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ อาจจะเสีย เอาไปเอาถุงขยะก่อน โอเค ต่อ อ่ะ อันนี้เป็นซีกสุดท้ายแล้ว มันเสียดายเนื้อก็เลยแบบไม่กล้าตัดเยอะอะ หรือจริงๆเราสามารถหั่นเยอะได้เลยแล้วก็ไม่แน่ใจ โอเค หั่นเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปล้างก่อน เอ๊ะ เอาล่ะทุกคนมาแล้ว สับปะรดที่ปอกไปเมื่อกี้นะครับ สับปะรดแตงโม เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง นี่เลย มองเห็นเปล่า จะชิมแล้วนะ เคี้ยวก่อน น้ำเยอะมากทุกคน แล้วก็น้ำหวานเลย แล้วก็ส่วนตัวรู้สึกว่ามันจะมีรสเหมือนขมช่วงโคนลิ้นน่ะ แล้วก็พอกลืนหมดเข้าไปไอ้ตรงรสขมนั้นมันก็จะรู้สึกว่ามันจะหวานขึ้นมาเลยอะ คิดว่าอาจจะทิ้งไว้นานเกินไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาลองกินตรงส่วนที่เป็นก้านกันบ้าง แกน แกนไม่ใช่ก้าน แกนของสับปะรดอันนี้มันจะไม่ได้แข็งมากทุกคน เหมือนที่ไทยเนี่ยมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบใช่ไหม แต่อันนี้มันจะไม่ได้กรอบขนาดนั้น แต่ว่าก็อร่อยนะ โดยรวมสับปะรดพันธุ์เนี้ยมันจะลูกใหญ่ๆ แล้วก็อมน้ำ แล้วก็มันก็จะนิ่มๆ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะกินเท่านี้พอแล้ว เพราะว่าจะเก็บไว้กินวันอื่น เพราะว่าสับปะรดถ้ากินมากๆอาจจะทำให้ปากเป็นแผลได้นะทุกคน ต้องระวังเพราะว่ามันเป็นกรด เอาเป็นว่าถ้าใครที่ชื่นชอบคนร่านไต้หวันก็อย่าลืมกด subscribe like share ให้กับ Floppy ด้วยนะครับ แล้วรอติดตามดูว่าคลิปหน้าจะมาทำอะไรให้ดูอีก สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะ บ๊ายบาย เก็บแล้วจ้า กินไม่หมดจ้า